วันนี้จะพามาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านก็คือฝั่งขวามือของผม ด้านล่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยเสาเข็มเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ ต้นได้นะครับ นี่พื้นที่น่าจะมีประมาณสัก เอ่อเลย ห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไป โดยประมาณแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็แนะนำให้เลยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณลงเสาเข็มแล้วเทพื้นแล้วคุณยังไม่ได้ปูกระเบื้องเนาะคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง สวัสดีครับผมโอสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสีวลีเพชรเกษม หกสิบเก้า หลังนี้อีกแล้ว
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
สีวลีเพชรเกษม หกสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกแบบพรำแบบพรำๆเลยนะครับ โอกาสที่กล้องผมจะพังมีสูงนะ บ้านคุณลูกค้าต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับสวนนี่เลยนี่สวนตรงนี้นะครับ นี่สวยงามเห็นไหม อ่าเนาะหน้าบ้านตรงกับสวนแล้วต้องบอกว่าในบ้านนี่อากาศดีมาก แล้วก็เป็นการต่อเติมที่เป็นแบบครัวเปิดโล่งนะครับ แล้วก็ต่อเติม terrace โซนซักล้างต่างๆนะคลิปอ่าต่างๆเนี่ยผมเคยถ่ายไปแล้วอธิบายละเอียดมากๆ วันนี้จะพามาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านก็คือฝั่งขวามือของผมนะครับแต่ก่อนจะไปขวามือขออนุญาตพาเดินไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกล้องจะเปียกเดี๋ยวเผื่อฝนจะเบากว่านี้นะครับอ่ะต่อเติมด้านหน้าทำอะไรบ้าง ต่อเติมด้านหน้าทำตรงนี้เลยทำเป็นพื้น terrace เสมอกันที่เหมาะกับผู้สูงอายุทางเดินเรียบเสมอ สามารถใช้วีลแชร์ได้อะไรได้ตรงนี้เหมาะมากๆ แล้วก็ลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์เพราะว่าลงไมโครไพล์เพราะว่าเวลามันเขาเรียกว่าอะไรเวลามันไม่ทรุดตัวเนี่ยมันก็ใช้งานได้ตลอดเนาะเวลามันทรุดตัวมันต่างระดับกันเนี่ยผู้สูงอายุเวลาเดินเนี่ยเขาเท้าเขาชอบสไลด์เนาะเดินไปเตะเนี่ยอาจจะแบบ เท้าเปิดได้อะไรได้ หรือใช้วีลแชร์ถ้าต่างระดับกันเนี่ยเมื่อมันทรุดตัวแล้วเนาะมันก็จะขับยากเคลื่อนยากนะครับดังนั้นเนี่ย ลงไมโครไพล์ทีเดียวให้จบเลย ตรงนี้เป็น terrace ทางเดิน เพื่อที่จะเชื่อมระหว่างหน้าบ้านไปยันกลางบ้าน นะครับแล้วทำ terrace ตรงนี้เสริมออกไป นะครับอันนี้คือข้างบ้านออกมา แล้วตรงนี้ก็จะเชื่อมไปสู่กลางบ้านแล้วก็เชื่อมไปหลังบ้านนะครับคลิปทั้งหมดเนี่ยผมถ่ายไปหมดแล้วนะครับคือหลังนี้คือทำรอบบ้านเลยนั่นแหละนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวไทยแบบเปิดโล่งคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าห้องครัวไทยแบบเปิดโล่งอันนี้นะครับเป็นห้องครัวไทยที่ทำด้วยเคาน์เตอร์ปูนอายุการใช้งานจะค่อนข้างนานเลย นะครับอ่ะใครสงสัยตรงไหนย้อนไปดูได้เลยนะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่งผมถ่ายไปก็คือ เราจะต่อเติมบ้านเนี่ยให้ขนานกับบ้านหรือขนานกับรั้วดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านทำขนานกับตัวบ้าน แต่ว่าแนวรั้วเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ดินเป็นพื้นที่ชายธงอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเผื่อสนใจจะได้ไปดูคลิปนั้นได้เนี่ยเป็นพื้นที่ชายธงแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยนะ พื้นที่ดินตรงนี้มันจะเหลือเศษ ดังนั้นเนี่ยคุณเลือกระหว่างต่อเติมให้ขนานกับรั้วไปเลยทำเต็มไปเลย หรือทำเว้นช่องไว้แบบนี้แบบไหนดีกว่ากันมีประโยชน์มากกว่ากัน ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ผมอธิบายละเอียดมากๆ อย่าลืมย้อนไปดูได้นะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะไปยืนตากฝนตากล้องยืนข้างใน นะตากล้องเดี๋ยวกล้องพัง <laughs> ส่วนพี่พี่พี่ไม่เป็นไรนะครับ แข็งแรงอยู่อ่ะขออนุญาตมาตากฝนหน่อย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะ จริงๆอ่ะบอกให้เลยว่าด้านล่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยเสาเข็มเนี่ยประมาณสักห้าสิบต้นได้นะครับ นี่พื้นที่น่าจะมีประมาณสัก เอ่อเลยห้าสิบตารางเมตรขึ้นไปโดยประมาณแล้วกันนะครับ ทีนี้ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดคุณผู้ชม เดิมทีเป็นดินเป็นดินแล้วก็อ่าปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการทำระแนงอย่างนี้ทำระแนงบางตานู่นนี่นั่นเนาะเราก็ถามท่านเจ้าของบ้านว่าอนาคตพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็แล้วแต่คนละกัน แต่ถ้ายังไม่ได้คำตอบผมก็แนะนำให้เลยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณลงเสาเข็มแล้วเทพื้นแล้วคุณยังไม่ได้ปูกระเบื้องเนาะคุณสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งนั่นก็คือคุณอาจจะปูกระเบื้องไปเลยสองทำคอนกรีตสแตมป์นะครับอ่ะพื้นเนี่ยยาวถึงนี่เลย ถึงด้านหน้าเลยคอนกรีตสแตมป์ก็ทำได้นะครับปูกระเบื้องก็ทำได้ หรือนะครับสามารถทำเป็นพื้นต่างๆ ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทรายล้าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดนะครับ อันนี้คือทำพื้นทางเดินเนาะอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ คุณสามารถจัดสวนได้ บางท่านอาจจะงงว่าอุ๊ยเทพื้นมีซีเมนต์แล้วแล้วต้นไม้มันจะขึ้นยังไงนะครับ บางทีเนี่ยสวนมันก็มีหลายแบบ เช่นสวนเซนสวนหิน จัดสวนบนพื้นที่ที่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าพื้นไม่ทรุดเนี่ยยังไงสวนของคุณเนี่ยมันก็จะแบบไม่เบ้ไม่เฉไม่เกอะมันก็จะ stable แบบนี้ต่อไป ถ้าคุณจะปลูกต้นไม้สามารถสกัดพื้นเจาะเอาต้นไม้มาลงได้นะครับหรือบางทีทำเป็นศูนย์สวนหินปลูกในกระถางเรียงในกระถางแล้วก็ทำเป็นพื้นทางเดิน ตรงนี้ดีด้วยโอกาสทรุดตัวก็จะน้อยมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการเทพื้นปูกระเบื้อง หรืออีกอันหนึ่งก็คือเอาเป็นพื้นที่จอดรถก็ได้นะครับ เพราะว่าเข้าจากทางนั้นได้เลยเดี๋ยวตัดต้นไม้หน่อย ต้นไม้เนี่ยมันกินพื้นที่ทางเดินมาเยอะ ตัดต้นไม้หน่อยพุ่งตรงมาจอดรถได้อีกนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่หลังคา เน้นเป็นจอดในบ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครจะต่อเติมทำหลังคาต่อออกมาแล้วก็ทำเป็น terrace ใหญ่ๆกว้างๆก็สามารถทำได้หรือทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นห้องนอนก็ไม่แนะนำให้ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรแนะนำให้ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ไปเลยจะดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเมื่อลงเสาเข็มเทพื้นปูกระเบื้องแล้วนะครับอ่ะขอโทษไม่ได้ปูกระเบื้องเทพื้นเฉยๆแล้วก็ทำระแนงแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าไม่อยากทำแบบนี้เลยอยากจะทำสวนจัดสวนโดยที่ไม่ต้องลงเข็มได้ไหมส่วนมากอ่ะเขาไม่ลงเข็มกันอยู่แล้วแต่ว่าที่เราอ่ะอธิบายให้ฟังเพราะว่าผมเคยไปดูงานบ้านหลังใหญ่ๆเขาจัดสวนเนี่ยเขาลงเสาเข็มหกเหลี่ยมด้วยนะเช่นแผ่นทางเดินเนี่ยเขาก็ลงเสาเข็มอ่าสักหนึ่งต้นเอาไว้รับแผ่นทางเดินเพราะแผ่นทางเดินพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสทรุดตัวได้หรือทำเป็น step ทำเป็นกรอบทำเป็นผมก็เรียกภาษา landscape ไม่เป็นนะต้องขออภัยจริงๆนะครับบางทีทำเป็น terrace ทำเป็นที่นั่งทำเป็นอ่าวงกลมทำเป็นน้ำพุเนี่ยพวกนี้เนี่ยใช้เสาเข็มทั้งหมดเลยถ้าไม่มีเสาเข็มพวกนี้นะครับมันจะแตกมันจะทรุดไปคนละทิศคนละทางแล้วถ้าทำน้ำพุนะครับคุณไม่ลงเสาเข็มโอกาสที่จะทรุดแตกร้าวน้ำรั่วน้ำหายหมดมีสูงมากนะครับออกเปียกหมดเลยแม่ <laughs> โอเคว่าเราไปมัวๆอันทีนี้ทั้งหมดนี้คุณผู้ชม เป็นงานต่อเติมของเราทั้งหมดเลยที่พามาดูแล้วก็มันอาจจะรวดเร็วไปนิดนึงเนาะจริงๆแล้วคลิปหลักก็คือตรงนู้นนั่นแหละแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ไหวจริงตกหนักจริงๆคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้เราคุยกันไม่นานถ้ายังไงก็ขอโทษขออภัยจริงนะครับฝนฟ้าไม่เอื้ออำนวยนะครับแล้วก็ถ้าอยากต่อเติมกับเรา add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด นะครับวันนี้ขอตัวไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับกล้องใกล้พังแล้วครับขอบคุณครับ